มาฝึกฟังอีก ห้า วลี ห้า ประโยคที่ใครอยากเก่งภาษาอังกฤษจำเป็นต้องรู้จักเอาไว้นะครับ ถ้าใครฟังออกเนี่ยก็เป็นการ confirm ว่าโอเค ฉันเข้าใจถูกแล้ว ฉันฟังออกแล้ว แต่ถ้าเกิดใครฟังไม่ออกฟังไม่ทันไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะครับ ถือเป็นการสะสมคำศัพท์ใหม่ๆ เพิ่มเข้าไปในคลังศัพท์ของเรานะครับ และจากที่เคยเอ๊ะเนี่ยเราก็จะอ๋อมากขึ้นแล้วก็จะเก่งมากขึ้น มั่นใจในการฟังและการพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับอ่ะมาลองฟังนะครับว่าเขาพูดอะไร
I'm gonna get some air.
อ่าฟังออกไหมครับ I'm gonna จุดจุดจุดนะครับ อีกรอบแล้วกันนะ
I'm gonna get some air.
โอเคนะครับคำนี้มันจะแปลว่าออกไปสูดอากาศ หรืออีกความหมายหนึ่งคือออกไปสงบสติอารมณ์ก็ได้นะครับ แล้วแต่บริบทนะว่าจะสื่ออะไรนั่นเอง เอ๊ะรอบสุดท้ายนะครับ
I'm gonna get some air.
อ่าใครฟังออกได้ไปเลย ห้า คะแนนนะครับ เขาพูดว่า I'm gonna get some air นะครับ I'm gonna get some air นะครับ อาจจะสื่อว่าขอออกไปสูดอากาศหน่อยนะครับ อยู่ในตึกเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ ออกไปเดินข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองฟังใหม่แล้วพูดตามนะ
I'm gonna get some air.
I'm gonna get some air อ่ะจากหนังเรื่องอื่นบ้างครับ
Hey, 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 Steven, get some air.
อ่าถ้าอย่างเงี้ยดูบริบทแล้วน่าจะหมายถึงว่า hey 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 Stephen get some air ไม่ได้ไปออกไปสูดอากาศเฉยๆนะ น่าจะออกไปเพื่อสงบสติอารมณ์นะครับ เพราะว่าเขากำลังโกรธนะครับ ก็ออกไปข้างนอกไป ไปสูดอากาศให้มันลึกๆ ให้มันรู้สึกใจเย็นลงอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะฟังใหม่นะ
Hey, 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 Steven, get some air.
Hey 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 Stephen get some air อย่าลืมนะครับ ตัวท้ายเป็น r นะครับ get some air ต้องมีการห่อลิ้นด้วยนะครับ air
I, I, I gotta get some air.
I'm gonna get some air อันนี้ก็อาจจะสื่อว่าเจอเรื่องเครียดนะครับ ก็ขอออกไปสูดอากาศหรือขอออกไปสงบสติอารมณ์ก็ได้เหมือนกันนะ
I, I, I gotta get some air.
I gotta get some air.
Uh, I have to get some air.
อ่า อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าอารมณ์ไม่ดีนะครับ ไม่พอใจอะไรบางอย่างก็ขอลุกออกไป แต่ว่าพูดให้มันเหมือนกับเป็นธรรมชาติว่าเออขอออกไปสูดอากาศหน่อยละกันนะครับ
Uh, I have to get some air.
อ่า
Gonna go get some air.
I'm gonna go get some air ก็ได้เหมือนกันนะครับ
I'm gonna go get some air.
I'm gonna go get some air ถ้าเกิดหน้าเศร้าๆแบบเนี้ยก็พอเดาได้ว่าคงออกไปสงบสติอารมณ์มากกว่าเนาะ
You wanna get some air?
Wanna get some air? อ่าออกไปสูดอากาศหน่อยไหม
You wanna get some air?
Wanna get some air?
Hey, let's get some fresh air.
อ่านี่อีกคำหนึ่งครับ Hey, let's get some fresh air. อันนี้ก็สื่อว่าออกไปสูดอากาศกันหน่อยไหมออกไปเดินเล่นกันหน่อยไหมนะครับ Let's get some fresh air เป็นประโยคที่ใช้ชวนออกไปเดินเล่นข้างนอกนั่นเองนะครับ Let's get some fresh air.
Hey, let's get some fresh air.
Hey, let's get some fresh air.
Where are you going? Get some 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 air.
Just getting some fresh air.
อ่า อันนี้ก็กลับมาแล้วก็ตอบว่าไปไปไหนมาก็บอกว่า just getting some fresh air นะครับ
Just getting some fresh air.
Just getting some fresh air. มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ Where you going? Just gonna get some fresh air. Been sitting all day. อ่า อันนี้ก็ where you going นะครับ จริงๆก็ทั้งถามว่า where are you going แต่ภาษาพูดนะครับ มันก็จะสั้นเนาะ Where you going ไปไหนอ่ะ ก็ just gonna get some fresh air ออกไปเดินสูดอากาศสักหน่อยนะ Been sitting all day ย่อมาจาก I have been sitting all day ก็คือนั่งมาทั้งวันแล้วนะครับ อยากออกไปสูดอากาศหรือออกไปเดินเล่นหน่อยนะครับ ก็ gonna get some fresh air ต่อมาครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันนะครับ Why are you walking away? I just need to get some air before I say something I regret. อ่าทำไมคุณถึงเดินหนีไปนะครับ Why are you walking away? แล้วก็เป็นการที่อยากสงบสติอารมณ์นะ ไม่อยากพูดอะไรที่ต้องเสียใจทีหลังก็บอกว่า I just need to get some air ขอออกไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ Before I say something ก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่าง I regret ที่ต้องเสียใจทีหลังนั่นเองนะครับ ก็สองความหมายนะ get some fresh air ก็คือออกไปเดินสูดอากาศนะครับ หรือว่า get some air แบบนี้ก็ออกไปสงบสติอารมณ์ก็ได้เหมือนกันครับ ประโยคต่อมาครับลองฟังนะครับเขาพูดอะไร
Beats me.
อ่าฟังออกไหม อาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่เคยได้ยินเนี่ย อาจจะงงเลยว่าเขาพูดอะไรนะครับ ลองฟังอีกรอบนะ
Beats me.
คำนี้นะครับ มันจะแปลว่า ไม่รู้เลยนะครับ ใครจะไปรู้ล่ะ หรือว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับ I don't know นะรอบสุดท้ายลองฟังนะ
Beats me.
โอเค ใครฟังออกเก่งมากนะครับ ได้ไปอีก ห้า คะแนนนะครับ คำนี้เขาพูดว่า beats me นะครับ beats me อ่ามาจากประโยคเต็มๆคือ it beats me นะครับ แต่ว่าเวลาพูดเนี่ยมันเหลือแค่ beats me ก็สื่อว่าไม่รู้ ฉันไม่รู้นะครับ เหมือนว่า I don't know นั่นเองนะครับ beats me อ่ะลองฟังใหม่นะ
Beats me.
Beats me ก็สื่อว่าไม่รู้นั่นเองนะครับ
Beats me.
Beats me มี s นะครับ beats me.
Beats me.
Beats me.
Where are they?
Beats me.
Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Beats me ฉันไม่รู้
Where are they?
Beats me.
Where are they? Beats me ไม่ใช่แบบว่าให้ตีฉันนะครับ คนละความหมายเลยนะ Beats me เนี่ยสื่อว่าไม่รู้
Do you know who sent this?
Beats me.
เขาถามว่า you know who sent this? Beats me นะครับ ก็ไม่รู้สิ
Do you know who sent this?
Beats me.
Do you know who sent this? Beats me ไม่รู้
Who's that? Beats me.
อ่าเขาถามว่าคนนั้นใครอ่ะ Who's that? Who is that นะครับ ย่อเป็น Who's that ก็ไม่รู้ก็บอกว่า beats me ไม่รู้สิ
Who's that? Beats me.
Who's that? Beats me.
How's that a monkey?
Beats me.
อ่านี่เป็นหนังอวกาศนะครับ How is that a monkey? Beats me ไม่รู้สิ
How's that a monkey?
Beats me.
How is that a monkey? Beats me.
She praying?
Beats me.
ผู้หญิงก็ถามนะครับว่า is she praying? เธอกำลังอธิษฐานอยู่เหรอ ผู้ชายก็บอกว่า beats me <laughs> ไม่รู้สิทำอะไรอยู่นะครับ เดาไม่ได้
She praying?
Beats me.
Is she praying? Beats me. ตัวอย่างการใช้นะครับ Why is the boss so mad today? B ก็บอกว่า beats me อ่า why is ย่อมาจาก why is the boss so mad today? วันนี้ทำไมวันนี้หัวหน้าดูหัวเสียจังเลยนะครับ Beats me ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอบไม่ได้ก็ beats me นั่นเอง ต่อมาครับ Do you know who took my charger? B ก็บอกว่า beats me ask Tom <laughs> มีใครเห็นว่าใครเอาที่ชาร์จของฉันไปบ้างไหมนะครับ B ก็บอกว่าอืมไม่รู้สิ beats me ask Tom ลองไปถามทอมดูสินั่นเองนะครับ โอเค beats me ก็สื่อว่า I don't know นั่นเองนะอ่ะประโยคต่อมาครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
Oh. Oh, hello. I know, right?
นะฟังออกไหมครับ Oh hello จุดจุดจุดอ่ะฟังใหม่นะ
Oh. Oh, hello. I know, right?
อ่าฟังออกหรือยังครับคำนี้มันแปลว่า ใช่ไหมล่ะนะครับ จริงจริงแก ฉันก็ว่างั้นแหละนะครับ เป็นประโยคที่สื่อว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่อีกคนหนึ่งพูดนั่นเองนะครับอ่ะลองฟังรอบสุดท้าย
Oh. Oh, hello. I know, right?
โอเค ใครฟังออกได้อีก ห้า คะแนนนะครับ เขาบอกว่า oh hello I know right อ่า I know right เป็นประโยคที่เหมือนจะเป็นคำถาม แต่ไม่ใช่คำถามนะครับ เป็นประโยคที่ใช้ตอบรับสิ่งที่คนอื่นพูดแล้วเราเห็นด้วยสุดๆ นั่นเองนะ
Oh. Oh, hello. I know, right?
Oh hello I know right มีตัวอย่างเรื่องอื่นนะครับ
Holy shit.
I know, right?
อ่าอันนี้เขาก็อุทานออกมานะครับ holy shit นะครับ ก็แบบโอ้แม่เจ้านะครับ เอาจะเป็นหนังที่แบบมีการทำมายากลอะไรอย่างเงี้ยเวทมนต์อย่างเงี้ยก็ทำให้ดอกไม้มันสวยนะครับ ก็ตกใจผู้หญิงก็บอกว่า I know right ใช่ไหมล่ะนะครับ ก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ชายพูดนะ
Holy shit.
I know, right?
Holy shit I know right Holy shit ก็เป็นคำอุทานที่ไม่สุภาพนะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทเนี่ยก็ไม่ควรพูดนะครับ มันก็เป็นคำที่ไม่สุภาพกับคนอื่นที่ไม่รู้จักกันนะ
Yeah.
Wow, that's wild.
Yeah, I know, right?
อ่าผู้ชายบอกว่า yeah that's wild โอ้มันบ้ามากเลยนะ โอ้มันสุดมากเลยนะ ผู้หญิงก็บอกว่า I know right ใช่ไหมล่ะนะครับ ฉันก็คิดเหมือนกันเลยอะไรแบบนี้นะ
Yeah.
Wow, that's wild.
Yeah, I know, right?
Oh that's wild I know right
Wow, that's crazy.
I know, right?
อ่าผู้ชายบอกว่า wow that's crazy โอ้มันบ้ามากเลยนะ I know right ใช่ไหมล่ะ ฉันก็ว่างั้นแหละ
Wow, that's crazy.
I know, right?
Wow that's crazy I know right
Wow.
I know, right?
อ่าอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ผู้ชายเนี่ยอ่านสิ่งที่ผู้หญิงเขียนนะครับ แล้วก็ว้าว ยังไม่ทันจะชมเลยนะ ก็รีบออกตัวเลยว่า I know right ก็เป็นการเข้าข้างตัวเองว่ามันเจ๋งใช่ไหมล่ะนะครับกำลังจะเดาว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะพูดอะไรนะครับ คงกำลังจะชมนั่นแหละ ก็เลยรีบบอกว่า I know right มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ อะไรอย่างนี้นะ
Wow.
I know, right?
Wow I know right
Wow, this is.
I know, right?
อ่า นี่ก็เหมือนกันนะครับ Wow this is จุดๆๆนะครับ ก็อาจจะแบบ amazing อะไรแบบนี้เนาะผู้ก็รีบตัดบทว่า I know right ใช่ไหมล่ะนะครับ รู้ว่าเขาจะพูดอะไร รู้ว่าเขาจะชมนะครับ ก็เลยรีบบอกว่าใช่ไหมล่ะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
Wow, this is.
I know, right?
Wow this is I know right
Such a lie. I know, right?
อ่า such a liar ก็แปลว่าจอมตอแหลเอ้ยยายตอแหลเอ้ยนะครับ ก็เห็นด้วยก็ I know right ใช่ไหม จริงแกนะครับ ก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด นะ
Such a lie. I know, right?
Such a liar ก็แบบโอ้ยจอมตอแหลยายยายตอแหลก็เป็นคำด่าที่แรงนะครับ I know right อันนี้ก็เป็นสายที่ประจบเพื่อนนะครับ ใช่ไหมล่ะนะก็เข้าข้างนะครับ ก็ I know right ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ That meeting was pointless I know right Total waste of time อ่าเขาบอกว่า that meeting การประชุมนั้นน่ะ was pointless มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ มันไร้สาระมากเลยนะ I know right ใช่ไหมแก จริงแกอะไรอย่างนี้นะ Total waste of time เสียเวลาชะมัดนะครับ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนั่นเองนะ ต่อมาครับ He's always late for meetings. It's so annoying. I know, right? It's completely unprofessional. ก็เป็นการบ่นนะครับ He's always late for meetings. เขามาประชุมสายตลอดเลย It's so annoying. น่ารำคาญชะมัด ก็เห็นด้วยก็บอกว่า I know, right? จริงแก จริงด้วยว่ะอย่างนี้นะครับ It's completely unprofessional. ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะเนี่ยอ่าก็เป็นการเห็นด้วยกับที่อีกฝั่งหนึ่งพูดแบบสุดๆนั่นเองนะครับ ประโยคต่อมาครับ ลองฟังนะว่าผู้หญิงปลายสายเนี่ยพูดว่าอะไร
No, you beat me to it.
อ่า ฟังออกไหมครับ อีกรอบนะ
No, you beat me to it.
คำนี้นะครับ มันจะแปลว่า อืม ว่าจะจุดๆๆอยู่พอดีเลย หรือว่า อ้าว จุดๆๆไปก่อนซะแล้วนะครับ ตัดหน้าฉันทำอะไรบางอย่างไปก่อน โอเคนะ อีกรอบนะ
No, you beat me to it.
ใครฟังออกนี่เก่งมากนะครับ ประโยคนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อยๆ แต่ว่าเขาใช้กันบ่อยๆนะ คนไทยอาจจะไม่คุ้น แต่ว่าฝรั่งเนี่ยใช้กันบ่อยนะครับ ใครฟังออกได้ไปอีก ห้า คะแนนนะครับ เฉลยนะครับ เธอพูดว่า no you beat me to it อ่า you beat me to it ไม่ได้แปลว่าทุบตีหรือแปลว่าไม่รู้นะครับ คนละความหมายกับ beats me นะ อันนี้ you beat me to it แปลว่าคุณตัดหน้าฉันไปก่อนนะครับ อย่างประโยคเนี้ยผู้ชายโทรมาหาผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงบอกว่า no you beat me to it ฉันกำลังจะโทรหาคุณพอดีเลย แต่โทรคุณเนี่ยโทรมาหาฉันก่อนนะครับ คุณทำก่อน คุณตัดหน้าฉันทำสิ่งนั้นไปก่อนก็ oh you beat me to it ฉันคุณโทรมาหาฉันก่อนเลยนะ
No, you beat me to it.
Oh you beat me to it อ่ะหนังเรื่องอื่นบ้างครับ
You beat me to it.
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 She just beat me to it.
She just beat me to it. เธอทำอันนั้นไปก่อนฉัน อะไรก็ไม่รู้นะครับ เธอทำสิ่งนั้นไปก่อนฉัน She she beat me to it. She just beat me to it.
She just beat me to it.
She just beat me to it.
Kind of beat me to it.
You kinda beat me to it. You kinda ก็แปลว่าดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะทำสิ่งนั้นไปก่อนผมนะ ผมว่าจะทำแต่คุณน่ะดันทำไปก่อนอะไรนะครับ You kinda beat me to it.
Kind of beat me to it.
You kinda beat me to it.
But somebody beat me to it.
But somebody beat me to it อ่าอาจจะบริบทว่าคนเนี้ยอาจจะเตรียมของขวัญไว้ให้ แต่ว่าพ่อหรือคนเนี้ยดันซื้อให้ก่อนนะครับ ก็ somebody beat me to it ตัดหน้าทำสิ่งนั้นไปก่อนนะครับ
But somebody beat me to it.
But somebody beat me to it.
I was gonna cook breakfast, but you beat me to it. <laughs>
อ่า I was gonna cook breakfast but you beat me to it ก็อาจจะใช้เป็นคำแก้ตัวก็ได้นะครับโอ้ผมว่าจะทำอาหารเช้าให้นะ แต่ว่าพ่อกับแม่ดันทำให้ซะก่อนเนี่ย <laughs> ก็ขำเกือบกลบเกลื่อนไปนะครับ พ่อก็ไม่เชื่อนะ
I was gonna cook breakfast, but you beat me to it. <laughs>
I was gonna cook breakfast, but you beat me to it.
Hey, early birdie. Aw, you beat me to it. I wanted to get you breakfast this morning.
อ่า Hey early birdie ก็เรียกเด็กน้อยว่าเป็นเด็กที่ตื่นแต่เช้าเลยนะลูกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ oh you beat me to it I wanted to get you breakfast this morning ก็พ่อเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเตรียมอาหารเช้าให้ลูกนะครับ แต่ว่าลูกดัน beat me to it ก็คือลูกดันซื้อมาก่อนซะแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับ เอาใหม่นะ
Hey, early birdie. Aw, you beat me to it. I wanted to get you breakfast this morning.
อ่า Hey early birdie you beat me to it I wanted to get you breakfast this morning ก็เธอก็ตัดหน้าซื้ออาหารเช้ามาก่อนนั่นเองนะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Here I made you some coffee. Oh you beat me to it thanks อ่าก็ here ก็คือเอาให้นะครับ Here I made you some coffee ฉันชงกาแฟมาเผื่อเธอนะ Oh you beat me to it ฉันว่าจะไปชงอยู่พอดีเลยนะครับ Thanks ขอบใจนะ ก็มีคนทำบางอย่างก่อนเราก็ you beat me to it ต่อมาครับ Hey Jim I have good news จิมก็ตอบว่า we're gonna get bonus this year. Oh no you beat me to it How'd you know that อ่าก็แทนที่จะแบบว่าเซอร์ไพรส์นะครับ ก็กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์จิมนะครับ Hey Jim I have good news ฉันมีข่าวดีจะบอก จิมก็สวนกลับมาว่า we're gonna get bonus this year เราได้โบนัสปีนี้ใช่ไหมล่ะนะครับ โอ้ไม่นะ no you beat me to it เธอนายชิงพูดก่อนฉันได้ยังไงเนี่ย How'd you know that นายรู้มาได้ยังไง นี่เป็นความลับนะ ฉันจะมาเซอร์ไพรส์นะประมาณนี้นะครับ you beat me to it ประโยคสุดท้ายนะครับ ลองฟังว่าเธอพูดว่าอะไรนะครับ
How do I look?
อ่าไม่ยากใช่ไหม ประโยคคำถามนะครับ อีกสักรอบแล้วกัน
How do I look?
คำถามนี้มันเป็นการถามว่า ฉันดูเป็นไงบ้าง ฉันแต่งตัวโอเคไหม หรือว่าฉันสวยไหม ฉันหล่อไหม แบบนี้นะครับ อีกรอบนะ
How do I look?
ใครฟังออกได้อีก ห้า คะแนนครับ เฉลยนะครับ เธอถามว่า how do I look นะครับ how do I look how do I look โอเค ฟังอีกรอบนะ
How do I look?
How do I look อ่าก็มีการโพสท่านะครับ ถามขนาดนี้ต้องตอบว่าอะไรครับ ก็ต้องชมถูกไหมอ่า เป็นประโยคที่อยากให้คนอีกฝั่งนึงเนี่ยชมกลับมานะครับ ไม่ใช่ให้วิจารณ์นะครับ ต้องการคำชม ต้องการการ confirm ว่าดูดีแล้วสวยแล้วหล่อแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวอย่างเรื่องอื่นนะ
How do I look?
How do I look?
How do I look?
How do I look บางทีก็พูดเร็วนะครับ How do I look เขาอาจจะไม่ใช่ how do I look เสมอไปนะครับ How do I look?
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 โอ้อันนี้แบบดูแบบแบบ How do I look?
How do I look?
How do I look ก็ดูท่าอ่าโพสท่านะครับ หล่อไหมอ่าตอบกันเองนะครับ
Hey, bud. How do I look?
อ่าเขาก็เรียกถามนะครับ Ava, how do I look?
Ava, how do I look?
Ava, how do I look? ผมดูเป็นไงบ้างนะครับ อาจจะกำลังจะไปจีบสาวก็ขอให้ confirm หน่อยว่าหล่อแล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะ
How do I look?
Magnificent.
อ่า อันนี้ก็ถามช้าๆเลยครับ How do I look? ผู้ชายก็ตอบว่า magnificent ก็แปลว่างดงามมากนะครับ งามหยดย้อยอะไรอย่างนี้นะ
How do I look?
Magnificent.
How do I look? Magnificent ก็เป็นคำชมนะครับ
How do I look?
Classy.
How do you look? Classy อ่า มีใครทำแบบนี้ไหมครับ เธอก็หยิบโรลออนมาทานะ อาจจะไม่มีเวลาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ใช้วิธีนี้เอานะครับ แล้วก็ถามผู้ชายว่า How do you look? ผู้ชายก็บอกว่า classy classy ก็เป็นคำชมนะครับว่าดูดีมีระดับนะครับ ดูสวยงาม ดูมีคลาสอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ฟังใหม่นะ
How do I look?
Classy.
How do you look? Classy ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Honey, how do you look? I just bought new dress. ก็ต้องตอบว่าอะไรครับ You look magnificent. ฮ่าถามแบบนี้ต้องตอบเป็นคำชมนะครับ Honey ที่รัก How do you look? ฉันดูเป็นไงบ้าง I just bought new dress. ฉันเพิ่งซื้อชุดเดรสมาใหม่แหละ ก็ต้องตอบว่า You look magnificent. สวยที่สุดเลยนะครับที่รักอะไรแบบนี้นะ ต่อมาครับ I'm nervous about the interview. How do you look? B ก็บอกว่า confident. You do great. อ่า อันนี้ก็เป็นอารมณ์ประหม่านะครับ I'm nervous about the interview. ฉันตื่นเต้นประหม่ากับการสัมภาษณ์มากเลย How do you look? ฉันดูโอเคหรือยัง ฉันดูเป็นไงบ้างนะครับ เพื่อนก็บอกว่า confident ก็ดูมั่นใจดีนะ อ่า ให้กำลังใจนะครับ You'll do great. มันต้องทำได้แน่ๆนะครับ You'll ก็ย่อมาจาก you will do great นะครับ ก็เป็นคำที่ให้กำลังใจนะครับ You'll do great นั่นเอง สรุปนะครับคำแรกคือ get some air นะครับ get some air ออกไปสูดอากาศข้างนอกนะครับ ออกไปเดินเล่น หรือว่าจะหมายถึงว่าออกไปสงบสติอารมณ์ก็ได้นะครับ ต่อมาครับ beats me beats me ก็คือไม่รู้เลยนะครับ ใครจะไปรู้ล่ะ หรือว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเอง ต่อมาครับ I know right ไม่ใช่คำถามนะครับ เป็นประโยคที่ใช้ตอบรับหรือว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่คนอื่นพูดนะครับ ใช่ไหมล่ะ จริงเลยแก หรือว่าเห็นด้วยสุดๆนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ you beat me to it you beat me to it หรือว่า she beat me to it he beat me to it ก็ได้นะครับ เขาหรือว่าคุณเนี่ยทำสิ่งนั้นก่อนฉันนั่นเองนะครับ ว่าจะจุดๆๆอยู่พอดี แต่เขาทำไปก่อน เอ้า จุดๆๆไปก่อนซะแล้วนะครับ you beat me to it สุดท้ายครับ how do I look how do I look ฉันดูเป็นไงบ้าง ฉันสวยหรือยัง ฉันหล่อหรือยังนะครับ how do I look นั่นเอง ดูจบแล้วขอช่วยพิมพ์คำว่า beats me ในช่องคอมเมนต์พร้อมคำแปลนะครับ beats me แปลว่าอะไรครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกนะครับ มาช่วยช่องของเรา ขอบคุณทุกคนที่โดเนทมาให้กับช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็ฟังออกมากขึ้นนะครับ สนุกกับการใช้ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ กล้าพูดกล้าใช้แล้วก็ฟังออกมากขึ้น พูดมั่นใจมากขึ้นทุกๆวันนะครับ ผมก็อยากจะให้ช่องของเราเนี่ยไปถึง หนึ่งแสน ซับภายในปีนี้นะครับ ต้องขอทุกคนช่วยกันกดซับให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ